ตรงนี้เขาเรียกจังหวัดนนทบุรีนะครับท่าอิฐนะครับมีร้านหนึ่งอ่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวตำนานท่าอิฐเป็นร้านลับนิดนึงครับบรรยากาศแบบแค่ของบ้านระเบียงบ้านเก่าๆมอง บรรยากาศชิลๆถ้าไม่ใช่คนแถวนี้ผมบอกเลยว่าจริงๆก็ไม่น่าจะรู้หรอกนะครับ เป็นร้านที่ผมไม่ได้มองเวลาเลยเวลาผมกินผมรู้สึกว่ามันเพลินกินแล้วมันยิ่งชวนกินเข้าไปอีกอ่ะยิ่งกินมันยิ่งชวนหิวแทนที่มันต้องชวนอิ่มนะถือว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่มองดูเพลนๆมองดูบ้านๆนะครับแต่พอมากินแล้วมันรู้สึกว่าร้านเขามีเสน่ห์อยู่นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดแสงสิริธรรมครับตรงนี้เขาเรียกจังหวัดนนทบุรีนะครับท่าอิฐนะครับมีร้านหนึ่งอ่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวตำนานท่าอิฐเป็นร้านลับนิดนึงครับ
เป็นร้านลับที่หลายคนรู้นะ
เป็นร้านอ้าวจริงเหรอ
ผมมากินตั้งแต่เด็กเมื่อก่อนผมโดดเรียนมากินก๋วยเตี๋ยว
จริงเหรอเมื่อก่อนโดดเรียนมากินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ใช่ร้านนี้แหละ
ตกลงว่ารับหรือไม่รับเนี่ย
ก็
รับที่ทุกคนรู้
ลับที่ทุกคนรู้
ตรงไหนขวาหรือซ้าย
นู่นเดินตรงไปอย่างเดียว
งงโอ้โหดูเนี่ยเดินตรงไป
ไอ้อ้วนเดินตรงไป
ไอ้บอส
<laughs> ไปไหน
ด้านนี้ด้านนี้
ทางนี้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 
ไปครับนี่ครับเราต้องเดินเข้าไปข้างในนะครับถ้าไม่ใช่คนแถวเนี้ยผมบอกเลยว่าจริงๆก็ไม่น่าจะรู้หรอกนะครับเดินไม่ได้ยากนะแต่ว่าร้านจะแบบ ซ่อนๆหลืบๆหน่อยนะครับ
นี่ไงนี่ไง
นี่
อ๋อไม่ไกลมากไม่ไกลมาก
เป็นป้ายแบบแอสแท็ก ขึ้นป้ายไฟอย่างดีแล้วเราก็เจอเส้นก๋วยเตี๋ยว
นั่งตรงไหนดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
เมื่อก่อนมันทำอะไรแถวนี้
บอก ต้องบอกมากินก๋วยเตี๋ยวแต่โดดเรียนมา
อ๋อโดดเรียนด้วย
ไม่ โดดแค่ช่วงเช้า
อ๋อนะหนูๆฟังนะครับการโดดเรียนเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยอย่าโดดเรียนเชื่อผมอย่าโดดเรียนถ้าจะหยุดหยุดเลยอย่าโหลดช่วงเช้าโดดทั้งวันล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไม่เข้าโฮมรูมเฉย โดดไม่บ่อยนานๆที
ปลาเสือมันจะพ่นน้ำพอ
ทุกคนครับคือต้องบอกว่า เข้ามาขึ้นมาข้างบนเนี่ยลักษณะคือเขาจะสั่งก๋วยเตี๋ยวมาแบบนี้เลยนะ
นั่งกับพื้นเลยอยากนอนเลยเหรอ
เนี่ย แล้วก็วางจานก๋วยเตี๋ยวไว้กับเหมือนเก้าอี้ตัวนี้แล้วก็นั่งกินกับพื้นแบบนี้นี่นั่งกินแบบนี้นี่นั่งกินอย่างนี้เลยแล้วก็กินกับพื้นเลยครับผมบอกเลยว่าบรรยากาศดีอยู่นะครับนั่งริมคลองแล้วจะมีโซนที่ห้อยขาด้วยตอนที่เขาทำตรงเรือใช่ป่ะเขาก็จะนั่งห้อยขาแต่ผมว่าบรรยากาศอ่ะมันไม่เห็นเลย
คือเมื่อก่อนตอนนี้มาเมื่อก่อนเขายังไม่มีเขื่อนแบบนี้
อ๋อยังไม่มีไอ้เขื่อนตรงนี้นะ
ใช่ไม่มี
ไม่มี
แล้วผมก็จะมันชอบมานั่งกินกันตรงนี้เพราะวิวมันดี
อ๋อนี่เฮ้ยแต่ตรงนี้ตรงนี้มันน่าเจ๋งนะแต่ว่าพอมันมีเขื่อนปุ๊บมันก็โดนบังวิว
ใช่มันก็โดนบัง
เราก็ต้องขึ้นมานั่งข้างบนนี้นะครับซึ่งจะเห็นวิวตรงนี้สวยๆไปดูราคาก๋วยเตี๋ยวกันราคาก๋วยเตี๋ยวครับร้านลุงอู๊ดธรรมดา25พิเศษ40แล้วก็ใส่ถุง50นะครับเพราะฉะนั้นกินที่เนี่ยพิเศษก็อยู่40บาทแล้วก็ธรรมดาอยู่25บาทนะครับเดี๋ยวผมสั่งก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเฮ้ยร้านลุงอู๊ดรสชาติเป็นยังไงอะไรน่าทานบ้างนะครับ นี่ครับเล็กแห้งเนื้อนี่ฮะอันนี้ให้ใส่กินกับ เนื้อที่กับน้ำเหรอครับอ๋อ ทุกคนครับที่นี่เขาจะมีเต้าหู้ยี้งี้มาให้นะครับก็คือเหมือนคนนนทบุรีเห็นบุ๋มบอกนะเมื่อกี้บอกว่าเขาจะใส่เต้าหู้ยี้ใส่ในก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่ผมสั่งเป็นบะหมี่แบบบะหมี่เนื้อมาให้เนื้อเปื่อยน่ากินมากแล้วก็เส้นเล็กแห้งเนื้อเปื่อยครับ น่าทานมากๆเรามาชิมน้ำเปล่าก่อน โอ้โหดีครับโอเคเลยนะครับมีความแบบหอมๆแล้วก็รสชาติผมว่ากลมกล่อมนะถ้าชอบปรุงเผ็ดเปรี้ยวหน่อยก็ดีเลย ครับผมนี่เอ็นลวก เปื่อยลวกครับ แล้วก็ลูกชิ้นลวกครับ แล้วก็เพิ่มเก้าอี้สิครับ เพิ่มเก้าอี้แล้วครับ ใส่น้ำเต้าหู้ยี้ลงไปครับ สักช้อนหนึ่ง นี่ให้มีกลิ่นนิดนึงแล้วก็ปรุงรสเพิ่มได้ น้ำเขามีค่อนข้างกลมกล่อมอยู่แล้วนะครับปรุงเผ็ดเปรี้ยวเพิ่มไปก็โอเคเลย ผมว่าอร่อยนะอร่อยเลยมันมีความหอมเต้าหู้ยี้ผมใส่เพิ่มเข้าไปมันจะมีกลิ่นหอมๆนะอันนี้เอ็นเขาครับ กากหมู กากหมู นี่เอาเนื้อเปื่อยใส่ไป ฮะ นี่
แล้ววิวเขาดีนะพี่
นี่ครับเล็กแห้งอันนี้เป็นเปื่อยนี่เขาใส่ซีอิ๊วดำนะครับในนี้เหมือนปรุงรสมาให้นิดหน่อยแล้วนะครับก็ปรุงตามความชอบได้เลย ผมว่าเล็กแห้งเขาอร่อยนะเมื่อกี้ตัวน้ำก็อร่อยครับนี่ เราปรุงอันนี้เพิ่มนะถึงจะเป็นลูกชิ้นเปล่าๆแล้วก็
ได้ปรุงแซ่บก็ได้นะเออใส่รวมไปเลย
ใส่นี่ไปด้วยใส่ นี่
ปรุงแซ่บๆก็ได้
ใช้ปรุงแบบเผ็ดๆรสชาติจัดๆหน่อยมันจะแบบมันจะอร่อยครับทุกคน ใส่พริก นะกับน้ำส้มเพราะว่าตัวน้ำของเขาเนี่ยมันค่อนข้างหอมอยู่แล้ว แล้วก็ใส่นี่ สูตรลับไปเต้าหู้ยีสักนิดนึง
เย็นตาโฟอะไรฮะ
นี่ นั่งแบบบรรยากาศแบบแค่ของบ้าน แบบระเบียงบ้านเก่าๆมอง
มองเรือข้างหลัง
บรรยากาศชิลๆมานี่
ทำไมอ่ะ
แสงน้อยแสงน้อยหน้ามืด
เอาอีกป่ะหรือไม่เอา
ไป
คลุกให้มันให้กากหมูซึมน้ำที่เราปรุงไปนิดนึงนี่ สุดยอดครับคุณดู อร่อยมาก
เลย
หาตั้งหานานเรา
ผมว่าร้านเขาแบบแม้แต่น้ำก็มีเอกลักษณ์นะครับแล้วก็ตัวแห้งก็ทำได้ดีนะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อาจจะมองธรรมดาแต่อร่อยครับปรุงเผ็ดเปรี้ยวเค็มอร่อยเลยเยี่ยมเลย
พี่ชอบไหนกว่าเส้นเล็กกับเส้นบะหมี่อะ
ถ้าวันนี้เหรอ
ได้สั่งตาม
เล็กเพราะรู้สึกว่าเล็กมันมีความแบบหนืดกว่าในถึงว่าในแห้งนะ
ได้
กินมากเลยนะ
กินน้ำมากินแห้ง
กินทั้งน้ำทั้งแห้ง
ไม่มันคนต้องกินทั้งน้ำทั้งแห้งเพราะ ใส่เต้าหู้ยีนิดนึงอร่อยเลยผมติดใจขอเล็ก มันหยุดยากอร่อยร้านนี้เอาเล็กแห้งอีกสักชามนึงเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยแต่ระหว่างนี้เดี๋ยวเรารอ
เปื่อย
ความรู้สึกพี่
พี่ว่ามันคุ้มกันมันโอเค
พี่ว่าคุ้มใช่ไหม
มันโอเค
เราไปกินมื้อนึงจริงๆแล้ว60 70 80 บาทสมมุติว่าพี่กิน3ชามเงี้ยก็60มันก็พอดีอิ่มใช่ไหมพี่มันก็ถือว่าสมเหตุสมผลเนาะ
ที่สำคัญมันอร่อย
แต่ใช่แต่อร่อยเนาะเราปรุงเพิ่มตามรสที่เราชอบนิดนึงอย่างเผ็ดเปรี้ยวหรือเราใส่ไปอ่ะมันก็อร่อยแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาทำออกมาดี
มาหลายสิบปีแล้ว
เอาพี่กินพี่มาบ่อยไหม
เป็นช่วง
อ๋อเป็นช่วงๆแต่ว่าก็มากินหลายสิบปีแล้วใช่ไหมครับ
ตั้งแต่ลุง
กินตั้งแต่ลุงแกขายเองเลยใช่ไหมโอ้โหสุดยอดครับพี่ ผมว่าเส้นเล็กอร่อยนะถ้าเป็นแห้งเหนียวนุ่มแล้วเขาทำมาดีแล้วตัวด้วยเครื่องที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันของเขาด้วยมั้ยเป็นร้านที่ผมไม่ได้มองเวลาเลยเวลาผมกินผมรู้สึกว่ามันเพลิน ไม่ด้วยบรรยากาศด้วยครับนั่งอยู่แบบชิลๆเหมือนนั่งอยู่
วันนี้ชิว
มันไม่ร้อนมากครับพี่ใช่ไหม
มาก็มาเมื่อวานนะคะ
ถ้ามาตอนแดดออกก็ไม่ชิลนะพี่เนาะผมว่าอากาศนี้ไม่น่ากินก๋วยเตี๋ยวพี่
ใช่
น่าจะแบบนะพี่นะอันนั้นน่าจะ work น้ำส้ม
อะไรที่ไม่กลม
<laughs> อันนั้นน่าจะเยี่ยมเลยนะพี่นะบรรยากาศดีฮะ
อุ้ยสมัยก่อน
ที่นั่งกินตรงไหนพี่เนี่ยตรงนี้เลยเหรอ
แล้วมีแต่คนนั่งกินตรงนี้
เนี่ยตรงนี้คือเมื่อก่อนยังไม่ทำเขื่อนใช่ไหมพี่
ใครมาจะต้องมานั่งกินตรงเนี้ย
พอดี อ๋อ
ฉันก็นั่งกินตรงนี้ก็นั่งกินตรงนี้
ตรงนี้มันเหมือน signature จูน ไม่ใช่ให้มึงดูไม่ให้มึงถ่ายกูจะกินยั่วมึงเนี่ยมึงบอกอยากกินเล็กแห้ง
ใส่ที
ไม่มีแล้ว
นั่งกินอยู่คนเดียว
นะฮะ ถือว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่มองดูเพลนๆมองดูบ้านๆนะครับแต่พอมากินแล้วมันรู้สึกว่าร้านเขามีเสน่ห์อยู่นะกินแล้วมันยิ่งชวนกินเข้าไปอีกอ่ะยิ่งกินมันยิ่งชวนหิวแทนที่มันต้องชวนอิ่มนะ ถ้าจะมาไปไงบุ๋มบอกคนดูหน่อย
ถ้าจะมาก็คือปัก GPS มาร้านนะมันขึ้น GPS อยู่แล้ว แต่ว่ามาจอดรถที่วัดแสงสิริธรรม
ต้องเติร์ดว่าก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวลุงอู๊ดแล้วก็เดินเข้ามาต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กตามทางเล็กๆ
จอดในวัดแสงสิริธรรมใช่ป่ะ
ใช่ ตามทางเล็กๆ ตรงมาอย่างเดียวนะคะ อย่าทำแบบพี่บอส
ไอ้บอส
ไปไหน
ด้านนี้
ตรงนี้
เอางี้บอกอีกทีย้ำอีกทีครับก๋วยเตี๋ยวลุงอู๊ดเนี่ยเขาอยู่ตรง ท่าอิฐนนทบุรีครับจอดวัดตรงวัดแสงสิริธรรมเปิดทุกวันตั้งแต่ 8:30 นจนถึงบ่าย 3 โมงนะครับแวะมาได้ทุกวันเลยนะครับบอกเลยว่าเฮ้ยรสชาติเขาไม่ธรรมดานะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับอยากให้ลองแวะมาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ